ปาดแล้วเบิ่งพี่น้อง ก็อ่อนซ่อนบ่เอ้ย อัน อันนั้นนี่นี่ ผักอันนั้นไอ้อีหยังก็หญ้าเอ็นยืดตัวเมียพี่น้องจ้าโอ้ยละเบิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยพุทธงามคักงามแน่บ่ โอ้ยไปแกงอ่อมเลยพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ หญ้าเอ็นยืดตัวเมีย อืม เราสิเก็บเอาเลยพี่ประโยชน์มากมายพี่น้องพุ่นน่ะ อืม พุ่น ขอยว่าเป็นใบบอน แกงอ่อมแซ่บคัก กินกับส้มตำกินสดเขาก็กินพี่น้องนี่ มักไผมักมันเนาะอืม ใบอ่อนๆเอานี่เอาใบนี้ เฮ็ดยืดตัวเมียเอาเพิ่นเอาไปเฮ็ดน้ำยานางตัวตัวเมียตัวผู้ตัวผู้เพิ่นสิใบแหลมๆอันนี้ตัวตัวเมีย นี่ โอ้ยงามคักงามเนี่ยพี่น้องพุ่น พุ่นน่ะ เพิ่นงามเนาะงามโพดงามโพอีพ่ออีแม่หวยพุ่นน่ะ เฮ้ย เอ็นยืดตัวเมีย อืมพุ่นไปหามึงอีก เป็นยาเด้อไปหั่นนั่นก็ได้หั่นตากแดดไปเฮ็ดน้ำดอกน้ำซ่าดื่มพี่น้อง อืม อืมพุ่นน่ะปุ๊บ เก็บอีกก่อน เอาไปหั่นเฮ็ดน้ำหอกน้ำซ่าดื่มไปตากแดดไว้พี่น้องนี่ หรือเฮาไว้ยามเฮาสิกินเฮาก็เอามาแช่น้ำเพิ่นก็ฟื้นขึ้นคือกันขอเฮ็ดจั่งซั้นไว้ทุกปีพี่น้อง นี่ หรือเฮาสิเอาไปเฮ็ดจั่งซั้นก็ได้เอาไป อัน หั่นหั่นหั่นเอาเข้าตู้แข็งไว้ก็ได้พี่น้องนี่ แต่ขอยจะไปเฮ็ด แห้งไว้พี่น้องนี่ ป๊าดงามคักงามแน่ อุ้ย เด้อพี่น้องมาเก็บหญ้าเอ็นยืด สมุนไพรป่ามันใหญ่แม่ พุ่น พุ่นน่ะ งามโพดงามโพพุ่น อุ้ย พุ่น งามคักเนาะ แต่เก็บอยู่จังสิงามคักปานนี้ ใบใหญ่ๆเลย ใบอ้วๆเลยพุ่น พุ่นน่ะ หญ้าเอ็นยืดตัวเมีย แดดแดดพี่น้องจ้ะ ฮ้อนก็ฮ้อน เก็บหญ้าเอ็นยืดซะก่อนเห็นหญ้าเอ็นยืด เป็นยาทั้งนั้นเลยแหละของดี บ่ได้ติบ่ได้หิ พุ่น โอ้ยมีแต่ผักกินพร้อมด้วยพี่น้องอยู่นี่แกงอ่อมก็แซ่บ นี่มันก็แก่แล้วนี่ดอกผักนี่ หามันน้ำกันพี่น้องมีผักยังเก็บได้เก็บอีก หาดูผักด้วยกัน อืมผักกาดสวย โอ้ยอ่อนๆอยู่นี่ ขั้นสมกระแซบแล้วนี่พี่น้องนี่ อืม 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 ยิงฮอดหากฮอดเงาอะโลด เลาะทุ่งนาพี่น้อง <laughs> หาเบิ่งผัก นั่นเอ๊ะได้นั่นแล้วก็ ผักอีหยังก็คนลืมหญ้าเอ็นยืด ถือฝนงามคักงามแน่เนาะ ฮ้อน ก็สิลองตัดเอา ไว้ฝรั่งเนาะพี่น้องถุงมือข่อย เอามาบ่ข่อยก็บ่ได้ซอกเบิ่งในกระเป๋า อืม อืม อ่อนๆอยู่เดินี่ อืม นี่ นี่ต้นหนึ่ง ต้องไปปอกเอา กินแซ่บ เอายากนี่ โอ้โหคิดงอสิจับ ย้อนขี้ข้านเอาถุงมือ มันห่อนแดดพี่น้องอื้อ ปุ่นหยิบใส่ถุง โอ้ยอีพออีแม่อีพออีแม่ หาต่อ ก่อนนี่ อีกก้อน อันก็ยากยากดอก มันก็กินแซ่บนะพี่น้องมันก็มักไผมักมันคือว่าน่ะเนาะ อืม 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 มาถางให้เขาเจ้าบ่ อืม อืม เก็บใส่ถุงวันนี้ หมุนหา หลายหลายได้อพี่น้อง เอ้ยหุ่น พอยังสิไปนั่งอื้อ ปอกเอาอืม อืม อืมกอหนึ่ง อืม อืม นี่แหละความอยากพี่น้องจ้า อยากเอาซ่า อืม ต้นซ้ำนี่มันอ่อนดี อืม อืม จังมาเก็บเอา นี่อ่อนๆจังสินี่ นี่ อืม อืมพอแล้ว ตัวนี้คือมุกแท้เอ้ย ว่าสิพ่อสั่น อืมเอาก้น ต้นสุดท้าย อืม อืม ตัดไปแล้วก็มาดังปอกแล้วเบิ่งพ่อใหญ่อันนี้เอาถุงมือข่อยพี่น้องจ้า <laughs> เอาอันข้างนึงใส่ข้างนึงจักสิใส่ยังไงบาดนี่อันนี้มันอยู่ข้างซ้ายอันนึงข้างขวาโอ้ย ตายตายตาย มึงเนี่ย ถุงมือกับคนละทางละทิศ ย้อนอยากพี่น้อง ตอนไปตัดทำบ่ได้ใส่ถุงมือขี้ข้านเขาก็สิลอกจังสิเราออกนี่พี่น้องจ้านี่ อืม เขาก็กินแกนทั้งในมันเนาะ อืม กินแกนเพิ่นทั้งในนี่นะนี่ อืม แซ่บพี่น้องแต่มันเอายาก โอ้นี่ กรอบหวานพี่น้องกว่ามากรสชาติเพิ่น เอาไปแกงไปอ้อม เอาไปลวกกินกับแก้ว แต่ลางคนเขาเจ้ากินดิบนะแต่ข่อยบ่กล้ากินดิบพี่น้องข่อยบ่เคยกินดิบจักเที่ย ลางคนเขาเจ้าปอกแล้วเขาเจ้ายำขวกขวกขวกเลย เขาก็บ่กล้ากิน อืมนี่ต่อไปเฮ็ดสุกนี่นะ เออ อืม ของแซ่บมันเอายากธรรมดาเลยเนาะ อืม <laughs> ตัดไว้เราก็ว่าสิพาไปหาเก็บ ผักว่าสั่นเก็บ จะได้ผักยังอีก หูอยู่ว่ากินได้พี่น้องผักอันซุ่มนี่นะมันหลายแต่ว่าข่อยก็ ว่ามันเอายาก ขนาดซื้อภาษามันก็ยังจำอะไรได้มันยาวโพดนี่ คิดบ่พอว่าซื้ออีหยังบุนี่ น้ำคิดพ่อพุ่นน่ะบัดนี้โอ้ตีซื้อเพิ่นพุ่นละหั่นบัดนี้ ซื้อเพิ่นอีหยังบุล่ะ ลืม ต้องต้องกลับไปเบิ่งในอันตำราอีกพุ่นละเนี่ย หูอยู่ว่ากินได้แล้วมันเอายากพี่น้อง มันเอายากมันเอาลำบากต้องใส่ถุงมือดีๆถุงมือหนาๆพุ่นนะ อืม นะอ่อนๆนี่นะ ข่อยมักเอาไปลวกพี่น้อง ก็ยังไงนี่ก็ใส่ถุงมือให้คนละทาง โอ้ยปวดก้น <laughs> ทางใหม่ ของกินบ่อึดบ่อยากอยู่เยอรมันพี่น้องกันเฮาศึกษาพวกผักพวกหญ้าพวก เห็ดพวกหาวก็บ่อึดพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง บ่ได้กินแต่ปลาอยู่ในน้ำอันละเพราะว่าเฮาบ่มีใบอนุญาตเนาะ อันเพิ่นคอมเมนต์มาว่าน้ำมันบ่มีหอยบ่อันเมลี่ซั่นอืม มันมีอยู่พี่น้องลางหม้องมันก็มีหอยกีบนะหอยหอยกีบหอยอีหยังหั้นนะ มีอยู่แต่ว่าเฮาจับบ่ได้เฮาต้องมีใบอนุญาตเด้พี่น้องถ้าบ่มีใบอนุญาตไปจับนี่เพิ่นจับได้นะโอ๊ยบ่คุ้มค่าเด้ อือขึ้นขอขึ้นศาลเจ้าเสียเงินเท่าโตพุ่นแล้ว ประเทศเยอรมันคัดเคร่งกฎหมายพี่น้องจ้ะเฮ็ดหยังทำหยังเฮาต้องระบอกระวัง มาถอกทายขอใครคลิปหมู่นี้เฮาก็ต้องระบอกระวังเป็นตาทายบ่อืม อืมหัวสวนเขาเจ้าเขาเจ้าสิให้เฮาทายบ่จังซั่นจังซี่นี่พี่น้องเห็นเพิ่นก็ต้องถามขออนุญาตเขาเจ้าจังซี่นะ ในทุ่งในทาเขาเจ้าจังซี่คันเป็นส่วนตัวเขาเจ้าเนาะคันเป็นของเขาเจ้าหั้นนะ เฮาก็ต้องถามเพิ่นอนุขออนุญาตเพิ่นถ่ายได้บ่ถ่ายคลิปได้บ่ ซั่นจังซี่ล่ะพี่น้องบ่แม่นหอนได้หอนถ่ายเด้ เฮาต้องถามเพิ่นซะก่อนว่าเพิ่นอนุญาตให้เฮา ถ่ายบ่คลิปนำเอ้นี่นะบ่คือจั่งเฮาเป็น ป่านั่นเด้ ไปเข้าป่าอนุรักษ์ก็บ่ได้อีกเด้บัดนี้ โอ้หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง เฮาบ่รู้จักเขาเจ้าเฮาก็บ่ต้องไปเข้าเด้มันรู้จักเขาเจ้าเฮาเคยเข้าเคยถามเขาเจ้านั่นบ่เป็นหยังคือจั่งข้อยมานี่ ใกล้ๆบ้านนี่ข้อยมาหลายเที่ยวเด้นี่ปีกายข้อยก็มาสองสามเที่ยวพู้นปีนี้มันนี่เที่ยวที่สองข้อยมานี่ ก็เคยมาตัด เคยมาเก็บเอาผักเพิ่นไถ เพิ่นก็บ่ได้ว่านึงลูกสาวเพิ่นลงมาเล่นนำเมื่อกี้นี่ อืม อยู่ใกล้เรือนเพิ่นอยู่ข้างบ้าน อยากกินอยู่ปลาสดๆหอยสดๆก็อยากอยู่พี่น้องมันบ่มีใบอนุญาต มีแต่หอยหอยกีบจี้ล่ะมีแท้พี่น้องอยู่เยอรมันนี่หอยจี้นะหอยจี้หอยกาบนะเพิ่นเอิ้นหอยกาบเนาะหน่วยเปๆดำๆนะ มีพี่น้องหอยกาบนะ แต่เขาบ่มีใบอนุญาตถ้าบ่มีใบอนุญาตไปเอาก็ไอ้เจ้าก็ลองเบิ่งหั้นแหล้วคันเขา มีคนฟ้องเจ้าก็ลองมีคนเห็นเขาเจ้าโทรตำรวจมาโอ้ยบ่คุ้มค่าพี่น้องจ้ะ ปลาก็หลายหลาย แต่หนึ่งข้อยก็บ่ฆ่าสัตว์ดอกว่าเว้าก็เว้าไปซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องข้อยบ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาหลายปีแล้วจ้ะ บ่ฆ่าปวกฆ่าปลาฆ่าหอกฆ่าหอยข้อยก็บ่ฆ่า เป็นสี่ห้าปีแล้วเด้ อืม อืม หาเก็บผักเก็บผักกินไปสิแล้วพี่น้องจ้ากินก็กินปลาตายเอาซื้อปลาหนูหางมากินเอา มื้อนั้นนั่นย่างผ่านเขาเจ้าตกตกปลานะโอ้ย แต่ตอนมีตัวตัวใหญ่ๆซองมันโอ้ยหายใจวาบวาบวาบอยู่ มีตัวตัวใหญ่ๆเขาเจ้ามีกระดาษตกเนาะ ปูมีกระดาษเขาจับได้ก็บ่ว่าแล้ว เออ ขนาดใส่ถุงมือนี่ยังปักเข้าอยู่นี่โอ้ย หาผักแนวใหม่พี่น้องพอแล้ว ได้กินซ้ำอีกเอาแล้วพอหายอยากเนาะ หาผักพาไปหาผักแนวใหม่จ้ะ อันบอกคุณสาวเอาถุงมือมาให้แน่ว่าซั่นเอาถุงมือคนละข้างมาให้เฮาโอ้ยพ่อใหญ่อันนี้ อืม อืม นั่นอันพี่น้องอันเดี๋ยวขอเก็บมาแล้วก็สิมาหั่นตากแดดไว้ อันนี้คือหญ้าเอ็นยืดอันตัวเมียพี่น้องจ้าอุ้ยงามคักงามแน่บ่ในแต่ละใบพุ่นน่ะ มันซ่อนเนาะ เอ็นยืดตัวเมีย นี่ นี่พุ่นน่ะ เก็บมา อันนี้มันตัวผู้นี่พี่น้องนี่นี่ตัวผู้ใบแหลมๆนี่นะยองแท่นอย่านางก็ได้นี่ เอ็นยืดตัวผู้อันนี้ตัวเมีย ตัวตัวผู้มันสิใบน้อยๆแหลมๆเนาะอันนี้ตัวเมียใบใหญ่ๆขอสิหั่นตากแดดไว้พี่น้องจ้า อืมไปแต่เฮ็ดน้ำสอกน้ำซ่าดื่มแล้วเวลาเขาอยากแกงนาหนาวนาหนาวมันบ่มีหั่น เฮาก็เอามาแช่น้ำได้พี่น้องนี่ แช่น้ำมันก็ฟื้นขึ้นแล้วเฮาก็แกงออกแกงอ้อมได้พี่น้องนี่ นี่ ขอสิหั่นไว้ หั่นพอดีพอดีเลยจ้ะนี่ น้ำซ่าดื่มก็ได้แล้วเฮาเอาตากแดดแล้วนี่บ่ต้องบ่อันเฮาบ่ต้องล้างพี่น้อง บ่บ่ต้องล้าง นี่หั่นไว้จังซี่ เพราะว่าบัดนึงเฮามาแช่เฮามาแช่น้ำเฮาจังล้างทำความสะอาดดีๆนี่ โอ้ยงามคักใบบักใหญ่นึง อืม ใหญ่โพดใหญ่โพดพุ่นน่ะ หั่น เป็นยันยาดีเด้อพี่น้อง ยองแท่นดอกยานางก็ได้จ้ะธรรมดาเขาเจ้าสิเอาไปสกัดเฮ็ดอันน้ำมันเนาะน้ำมันหนอกน้ำมันนวดนะ อืม ถ้าข่อยเอามากินเลยข่อยแกงออกแกงอ่อม เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแกงกินเลย นี่ สมุนไพรทั้งนั้นพี่น้อง มันงาม ตัวเมียเนาะเอ็นยืดตัวเมียตัวผู้เพิ่นใบแหลมๆเอาเฮ็ดย่องอย่าหยอกอย่าย่างอย่านั่ง อย่าหยอกอย่าย่าง <laughs> แดดแดดพี่น้องแดดคักแดดเนี่ยออกไปเก็บผักกันเลย เวลาเขาจะกินเขาก็เอามาแช่น้ำมันก็เพิ่นเพิ่นก็ฟื้นขึ้นพี่น้องนี่ นี่ นี่ตัวผู้นี่ นี่ ตัวผู้นี่ดอกเพิ่นก็กินได้เด้อพี่น้องถ้าขอแนะนำถ้าดอกเพิ่นขึ้นมาใหม่ๆสีเขียวๆนะเขาเก็บมาผัดมาลวกกินก็ได้ พี่น้องนี่ดอกเพิ่นนี่ เก็บมาผัดมาลวกกินได้นี่ดอกเพิ่นนี่ มาผัดมาผัดมันหนอกแต่มันหอย อืม ใส่กันเลยเป็นยาดีทั้งนั้นพี่น้อง มีแต่ของดีๆเลยทั้งนั้นเลยนี่ก็สิจงไว้ถ้าแกงอ่อมเนี่ยค่ะข้อยคืออยากกินแกงอ่อมนี่ เพราะมันข้อยเก็บมาหลายเติบเนาะ เก็บ หลายผัก อืม อืม เรียกไว้ใบอ่อนๆนี่ ถ้าอยากแกงอ่อมโอ้ยงามคักงามแน่พี่น้อง พุ่น กระดงหนึง นี่เอาไว้ถ้าแกงอ่อมนี่ บ่หั่นเบิด อันนี้ก็สิหั่นเบิดนี่ ตากแดดไว้ธรรมชาติมันแดดดีนี่ดอกเพิ่นกินได้เด้อพี่น้องขึ้นมาใหม่ๆเขียวๆหั่นอันแก่แล้วจังกินบ่ได้มันแข็ง มันเขียวๆหั่นน่ะ ว่าสิไปหาเก็บมาผัดกินจักจานอยู่จักมื้ออยู่มันต้องมองกับหัวตะขึ้นก็มีดอกนั่งมองก็ แก่แล้วนะ ถ้ามันแก่แล้วเราบ่ต้องเอาดอกเพิ่นนะ นี่ แล้วแล้วพี่น้องนี่ก็สิไปตากแดดไว้ซ้ำซ่าแดดซ้ำซ่าแดดเนาะ ไว้แต่กินยามนั่นก็ได้ยามมันหิมะลงเขาก็เอามาแช่น้ำเพิ่นก็ฟื้นขึ้นคือเก่าพี่น้องนี่นะแซ่บเด้อ ยายเมเซ็ตไว้จังซี่ล่ะนี่หรือเราจะไปแช่แข็งก็ได้พี่น้องล้างล้างทำความสะอาดให้มันสะเด็ดน้ำจักหน่อยแล้วเอาไปแช่แข็งก็ได้แต่ว่าเขาสิตากแห้งพี่น้องเวลาเขาอยากกินดื่มเฮ็ดน้ำมัน ชาดื่มเขาก็เอามาดื่มแล้วมาต้มถิ่มใส่จักสองนาทีก็ ต้มเอามานั่งดื่มเลยนี่ หั่นไว้พี่น้องจ้า อันอินยืดตัวเมียกับตัวผู้จ้ะแล้วแล้วพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งส่ง Melly Happy พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้า งามคัก เบิ่งอีกก่อน